ทำงานมาเมื่อยๆก็ต้องหาความสุขให้กับตัวเองนะคะทุกคน ฮาลีฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะมื้อนี้สิพาออกจากเมืองคีเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยวกันไหม <laughs> ขับรถมาได้สักพักเฮาก็แวะเมืองนี้นะคะ เมืองชื่อว่าเมืองดัมเนาะค่ะ ดัม <laughs> ออกเสียงบ่ถูกขออภัยเนาะค่ะเนาะก็อยู่ทางภาคเหนือของอันเยอรมนีคือเก่าล่ะค่ะบ่ไกลจากที่เมืองคีเนาะจ้ะเนาะภาคเหนือนี่ก็สิมีทะเลติดเกือบทุกที่เนาะค่ะเนาะอ้ายบ่าวเยอรมันเพิ่นมักทะเลเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยได้ย้ายมาอยู่แถวอันทางภาคเหนือเนาะจ้ะนี่ก็เป็นบรรยากาศงามๆทุกคน มื้อนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ แดดดีมาก อากาศดีแบบนี้มีหรือคนอย่างอ้ายบ่าวเยอรมันสิบ่ออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะก็หากิจกรรมพาออกแต่ข้างนอกเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงกอบโกยค่ะ กอบโกยแดดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เห็นแดดทางใดก็ต้องรีบวิ่งใส่เนาะค่ะฝรั่งเพิ่นอยากได้แสงเนาะค่ะเนาะ <laughs> หิวแสงบ่เพิ่นฮ้อง คนไทยอย่างอีฉันก็ต้องหลบแดดนะคะ <laughs> เป็นคนบ่ค่อยมักแดดเนาะเพราะเราเกิดจากเมืองร้อนเนาะค่ะแดดบ้านเราก็รู้อยู่ว่ามันร้อนส่ำใดเนาะเราก็ยังติดนิสัยจากเมืองไทยอยู่นะคะ ก็ยังปรับตัวบ่ค่อยได้ดอกเนาะจ้ะแต่มื้อนี้มันก็มีลมอยู่เนาะก็เลยบ่ถือว่าร้อนปานใดอากาศดีๆมีเน็ตให้อันตีวอลเลย์บอลนำเนาะจ้ะวอลเลย์บอลชายหาดสาวญ้อคือสิตีบ่ได้ดอกแล่นบ่ทันมักบอลหั้นนะ
สุดมาทะเล <laughs> Die Kleidung verstanden เหรอ
Absolut, ja. Ich wechsle das gleich mal.
ไอ้บ่าวเราเป็นคนขี้หนาวนะคะทุกคน เราเกิดผิดประเทศเราเป็นคนขี้หนาว
ไปได้สักพักอ้ายก็อดใจบ่ไหวเนาะค่ะอยากเอาทรีนสัมผัสทรายเพิ่นว่าทรายมันอันดีได้ดีต่อสุขภาพเราว่ะเธอถอดบ่ฉันสิถือให้ดอกแตะหาเพิ่นว่า <laughs> เมื่ออ้ายเสนอมาก็จัดไปค่ะ มีเพียงหาดทรายทะเลและสองเราพุ่นเด้ <laughs> จับมือกันย่างริมทะเลบ่โรแมนติก <laughs> ย่างไปเรื่อยๆก็บ่เบื่อนะคะ เพราะว่ามีประติมากรรมการก่อทรายให้ดูเนาะค่ะเนาะ <laughs> กิจกรรมของเด็กๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ก่อทรายไว้ให้เราได้ดูเนาะค่ะก็น่ารักไปอีกแบบเนาะจ้ะเนาะเบิ่งดูอ้ายบ่าวเพิ่นเลาะมาไกลขนาดพู้นประมาณ4เกือบ5กิโลพู้นล่ะทุกคนย่างมาไกลขนาดก็เลยบอกอ้ายว่าเออพอเท่านี้ล่ะฉันย้านไขมันฉันละลาย <laughs> บอกอ้ายบ่าวเยอรมันว่าเออเธอเปลี่ยนทางเมือซะฉันเมื่อยอันบ่อยากเหยียบทรายแล้วก็เลยสิเมือทางนี้กันค่ะย่างกันมาเมื่อยๆไกลๆเนาะก็เห็นร้านไอติมก็เลยแวะซื้อกันค่ะ มีหลายรสให้เลือกเลยเนาะค่ะเนาะเราก็สิเลือกรสที่คิดว่าชอบเนาะค่ะก็คือสตรอเบอรี่กับกล้วยเนาะค่ะเนาะนี่พนักงานใจดีมากให้ก้อนใหญ่มากเลยชน เราก็จะมาแวะกินนิดหน่อยนะคะ ของเฮา อ้ายบ่าวก็ชิมเนาะค่ะ เพิ่นก็สิให้เฮาชิมของเพิ่นนำเนาะ ของเพิ่นบ่แซ่บ เฮาบ่มัก จากนั้นเราก็จะไปต่อกันนะคะ อีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เราจะไปนอนที่เมืองนี้นะคะ เมืองนี้ก็มาเที่ยวเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะจ้ะเนาะ ชื่อว่าเมืองคลับเพิลเนาะค่ะ คลับเพิลบ่ ออกเสียงบ่อันถืกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ มาก็ติด เขายกสะพานเนาะค่ะเนาะ ให้เรือมันผ่านไปเนาะจ้ะ นี่เรือใหญ่ข้ามไปแล้ว สะพานก็ยกสูงกำลังจะลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ระหว่างรอสะพานเราก็คุยกันนะคะ ว่าจะไปนอนที่ไหนวันนี้ เราจะไปนอนที่ฟรีเนาะค่ะเนาะ ที่เยอรมนีอยู่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะมีรถให้จอดฟรีบ้างเป็นบางที่เนาะค่ะ พอได้ที่จอดแล้วอ้ายบ่าวก็พาเข้าไปในเมืองนะคะ อ้ายก็ใจดีพาไปช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วจากนั้นก็พากันขี่จักรยานชมเมืองเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้โกหกอ้ายว่าถ่ายรูปนะคะ ที่ไหนได้ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ รู้สึกว่าหมดพลังเนาะค่ะ ก็เลยกลับมาเติมพลังกันเนาะค่ะ กับข้าวก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะ เตรียมมาจากเฮือนแล้วเนาะ กินข้าวอยู่สักพักก็รู้สึกว่ามีเฮลิคอปเตอร์บ่ เครื่องบินหั้นละเนาะ มาบินอยู่บนหัวเนาะ สงสัยจะมีคนบาดเจ็บเนาะค่ะ หรือว่าป่วยมั้ง เขาก็เลยลงมาจอดรถฉุกเฉินเนาะค่ะ น่าจะเอาไปรักษาอีกเมืองหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะ ก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ เครื่องบินฉุกเฉินของเยอรมนีเนาะ มารับผู้ป่วยนะคะ นี่ทั้งขาลงและขาขึ้นเนาะค่ะเนาะ ลมแรงมาก กินข้าวอยู่ต้องปิดกล่องไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวฝุ่นเข้าเนาะ ยังไงก็ขอให้ผู้ป่วยได้ถึงมือหมอเร็วๆนะคะ ได้รับการรักษาที่ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ โชคดีเด้อค่ะเด้อ คุณผู้ป่วย พอกินกันอิ่มแล้วนะคะ ก็พักตามอัธยาศัยกันเนาะจ้ะเนาะ ส่วนเราก็พักผ่อนอยู่บนรถนะคะ อ้ายบ่าวก็ไปย่างเล่น พอดีเพิ่นไปได้ทำเลหม่องนี้มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยย้ายมานอนหม่องนี้กัน ที่สำคัญคือฟรีค่ะ นี่ขอลาไปก่อนนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ